สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ พ้อกันคือเก่าคือเดิมครับเมื่อนี้ยามเช้า อ่ะ หลังจากออกนี้จากโคราชครับพี่น้อง เป็นหยังจึงมีปลาวะติ <laughs> มาหม่องใหม่พี่น้อง มาหม่องใหม่ เดี๋ยวนี้อยู่ สระแก้วครับ สระแก้วครับสระแก้ว โรงแป้งสระแก้วครับ ไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ยหม่องใดติดกันง่ายหนี้ มาหม่องนี้ก็บ่มุมคือเก่าแล้วครับติดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย อาญะคือเก่า ผมได้คิวที่ห้าสิบแปดครับมา ออกจากขอนแก่นมาเมื่อคืนนี่สองทุ่มครับมาฮอดพี่ตีสี่ครับ โอ้บ่ได้พักบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยแล่นยาวเลยครับ สัตว์ยาวมาเลยครับ จะคิวเป็นจังใดมาจังใดหาหมองกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง เอ้า มาเว้าอันหนึงให้ฟังบัด เมื่อวานนี่ครับพอดีผม บ่สำบายผมได้จอดรถไว้อยู่ลานพี่น้อง รถเช่าไร่ จักมาจังใดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูมาหมุนเอาผ้าบังฝุ่นผมไปจังใดผมเงือดเหยียบแตงวะ ห้อยหะไหม ขาดเลยครับนี่ น็อตผม สงสัยสิมาดันตัวนี้ครับนี่ นี่ห้อยครับนี่เห็นห้อยอยู่ โอ้สนุก สงสัยสิเกาะครับ นี่ครับห้อย บางคนผมบี้เขาเลย ถ้าสมมติว่า เป็นรถเฮาแล่นต่ำนี่ครับมันไปหมดแล้วครับนี่มันบ่เป็นหม่องเป็นห้อยเฉพาะหรอกครับนี่ มันมีเป็นหม่องเฉพาะอยู่นี่ครับนี่ ห้อยสากไง อืม เบิ่งเพียครับห้อย ห้อยขึ้นมาแต่ผีครับ ผมมาเปลี่ยนยางขึ้นยางระเบิด ผมเลยมาเห็นว่าบังฝุ่นผมคืองอจังซี่ อ๋อบังฝุ่นผมคือเงื้องขึ้นจังซี่ซั่นเนาะ มึงดูครับเนี่ยโอ้ เสียของเลย ผมก็บ่ได้เบิ่งครับตอนอยู่ในร้านก็ได้เบิ่งแนวเด็กตัวนี้ผมงอมาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวดัดเอา เดี๋ยวเอาอันนี้ดัดขึ้นละ ไปเอา นี่ดึงขึ้นครับ บัดนี้ก็สิฮู้จักนี่ ยางระเบิดครับ ยางตัวแม่ระเบิด มีแต่มีแต่แนว ยางดอกดีๆครับนี่ นี่ครับ คู่กันนี่ครับ ระเบิดเบิ่งดูดอกยาง บ่ธรรมดานี่ครับเหลืออีกตั้งบักหลาย นี่ครับ ถามว่ามันก็เลื่อมกันบ่มันก็เลื่อมนิดเดียวหรอกครับมันบ่ได้เลื่อมกันหลายดอก เปลี่ยนเส้นไหน เมื่อคืนนี้ลงเขาปัก มาทางเขาปัก จักไปก่อจั่งใดรถก็ได้ มาคู่กันคือเก่าล่ะพี่น้อง มันจักเขาเอิ้นคิวกันจั่งใดยังบ่ทันได้รู้อยู่ เอิ้นแบบใดมาจั่งใดบุนี่ รถ รถ ตื่นแหมพากินข้าวเรา
มันเลยล่างหนาเลย
ล้างแล้วเด้ไปล้างไหม ติดคือเก่าล่ะพี่น้อง อันเนี้ยคือเก่า บัดนี้หม้องจอดนี่กว้างคักโพดในป่าในดง เออห้องน้ำมันแม่นบ่เก็บเห็ดนี่เหยียบกับระเบิดเขาติ <laughs> โชคประสงค์ทรัพย์ มึงผ่าบังฝุ่นได้อันนี้แม่แม่งมันไปเบียดจั่งใดบูรถน้อย สงสัยสิถอยวะ คันว่าว่ารถตักเจ้าของมันก็บ่แม่นนะมันบ่น่าสิเข้าไปฮอดปานนั้น อันนี้ก็รถมาแต่ลานนะครับรถร่วม เข้ามาแต่ลานมัน นอนยาวครับ อันนี้ ทางหลังนี่ครับปูนทางโรงงานอยู่ทางพุ่น มาครั้งแรกครับมาครั้งแรก จากหลุมหยังเป็นหลุมหยังเนาะโอ้ย มองหญ้ามีนี่อันตราย เป็นร้านเก่าครับเป็นร้านเฮ็ดร้านจอดร้านหยังนี่แหละ ซีรีส์เจ็ด อยู่ร้านนี่ก็บ่ปานใดหรอกครับ บ่รู้ว่าขึ้นนี่ลงหลายปานใดถ้าลงหกสิบพ่วงก็ ถึงครับ คันเอาสี่สิบพ่วงก็นอนค้างอีกคืนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าเพิ่นยับกันไปจั่งใดมาจั่งใด มาใหม่ครับครั้งแรก บ่รู้ว่า ห้องน้ำห้องน้ำเข้าป่าเข้าดงจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง ห้องน้ำห้องท่าก็ได้ ไกลก็ไกล จากขอนแก่นมา สระแก้วเลยครับเนี่ย มาขายมัน มาขายฮอดสระแก้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านก็ปิดรับรถ หม้องเคยลงก็ปิดทั้งรับรถทั้งบ่ อันนี้ อืม ผมเห็นรถผมแล้วผมคือเลียดตนรถผมแท้ เฮ็ดบาป กันโพดเว้ย จอดรถไว้กัน เอามาแหย่กันเนาะพี่น้อง ผ้าบงฝุ่นผมเลยขาดเลยโอ้ย แนวใด ข้างหน้า เขาสิ ฝั่งตรงข้ามเป็นหนทางไงนี่ก็ จักเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างออกไปเบิ่งอยู่ว่าได้คิวที่เท่าใด บ่ปานใด อ่ะคลิปนี้แค่นี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับ คนบ้านๆมื้อนี้พามาแวะทางสระแก้ว รับมื้อนี้ บ๊ายบายครับผม